กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อ่าของแม่สมหวัง Channel มาพบมาพ้อกับแม่สมหวังมื้อนี้ก็เนาะเป็นตอนสี เป็นท้องฟ้าสีครึมๆเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยเนาะทุกคนขอนสีแจ้งใกล้สีแจ้ง ตกลงมาบึ้มบึ้มเลยซ้ำบ่ะเนาะ มื้อนี้สิพา เอฟ ซี มาเลาะเบิ่งให้หน้าน้ำกันก่อน ยัง ไก่ก็ลงหาเก็บอยู่ อ๋อทุกคนเลย เนาะ จะเป็นประมาณนี้ อ๋อฤดูทำนาแล้ว พอวงก็เลยไปไถนา เตรียมสีวานกะเนาะ ตอกตอกตอกอยู่ หว่านก้าแล้ว ทุกคนเอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตกลงมา หลายเติบหน้าไผ่นา หน้าแต่ละคนก็ ไถหว่านก้าตอกตอกเซลเซล อ่าฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่สมหวัง Channel นี่เด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังเด้ให้นี่เป็นไทยแล้วเนาะสิหว่านกะ ก็รวมทั้งให้น้ำลาวนะเพราะ หว่านก้าซองให้ เป้งอีกบ่ น้ำลายโพดทุกคน <laughs> รถไถเราจะลุยน้ำ อืมเป่งน้ำก่อน อืม <laughs> เมื่อย เมื่อยบ่เลยซ่อนคันเนาะ อ๋อเราสิซ่อนคัน <laughs> หัวเจ้านะ <laughs> ผู้คำกระลินน้ำ อ่ะเลยลงไปแล้ววะนี่อ้าวลงไปแล้ว <laughs> เฮ็ดยังอ่ะ ถอดเกิบตียันล่มกันดิ ทบิดกับไทยเนาะไทยแล้วก็ซ่อนคันซ่อนคันนั่นแปลว่า ไทยขี้ดินบอนที่มันยังหน่อยๆน้ำเค็มคันนา เนาะ เจ้าหน่อยนี่ก็หน่อไม้หน่อมันปรุงแล้วเนาะทุกคน ผักกระแยงปรุงแล้วเจ้าหน่อยนี่ก็ เห็ดปวก เห็ดปวกออกแล้ว มันเอาเจ้าหน่อยนี่ก็เฮ็ดปวกออกแล้วบ้านนี่ฝนตกเลย ปึ๊บมาทางนี้พ่อแม่จะมาอีก อบผม อบผมไว้ก่อนนะ เมื่อนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดเนาะทุกคน อ่า อยู่เฮือน อยู่เฮือนวานวานกะมาเนี่ยเนาะวานเข่าวานกะ อ่า บ่ได้ไปทางได้มัน อยู่เฮือนคือเก่าเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกลงมา ก็ต้องรีบวานก้าไว้ซะก่อน จะหน่อยปัด ฟ้าลงฝนตกแห้งบัดอยากดำนาแล้วบาดนี่เนาะ อืม เอาคาดไปให้เพิ่นก่อน สิคาดให้นั่นบ่ก่อนหรือให้นี้ อืม
เนี่ย บัวแบบนี้สวยมากเลยนะ
หืม
แบบบัวแบบนี้
อืม
แบบแต่ว่ารองเท้าอะ
โอ้
แบบ วันนี้แองคุณซี่
คือว่าน้องเชื่อ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่เห็นเสื้อ
บ่เห็นเชื่อ
ใช่
โอ
แบบไม่ไม่เห็นเสื้อดีๆอ่ะ
้ เลี้ยงถ่าเบิ่งพอวงเพิ่นขาดนายเนาะ
เปิด ป้ามาตัวตีน
อีกเจ็กเช้าปลายมือนี่ก็ได้ดำแล้วค่ะมีน้ำนะ กะเนาะไว้นะ ยาวไว้ นับแต่มือวานไปมงเช้าหามือนี่เป็นพ่อดำ ลูกกาจำจำจำ ดำหน้าจำจำจำแหละแบบนี้เนาะ ก็โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นถาเบิ่งพอวงคาดหน้าอีกก่อนเนาะจังหน่อยเนาะ เดี๋ยว โอเคเนาะทุกคนมาเบิ่งวิธีพอวงคาดหน้า เราจะคาดทางกลางก่อนเนาะ <coughs> น้ำอย่างหน่อย กำลังเป่งน้ำใส่อีกอยู่ เออ
น้ำลงมา
ฮะ
น้ำท่วมถังไว้ก่อน
น้ำยังหน่อย
น้ำก็ได้
อืม โอ้โห เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเฮาก็เริ่มปักดำโอ้แม่น เริ่มว่านก้าว่านมุ่งแล้วบ่เนาะทุกคน ทางบ้านแม่สมหวังนี่เริ่มแล้วเนาะ แต่เก่ากับฝนตกอยู่ปิ๊บๆปล่อยๆหน่อยๆมีเมื่อคืนนี่เนาะมันตกแหง ตกแหงอันนี้มันบกแน่แล้วมันโยบแล้ว อันนั้นแม่น้ำเพนจิลายกว่านี้ ขาดลากขี้ดินไปใส่บอนลุบมันเนาะ คันมีบอนบอนง้อยคือในคลิปเนาะไถนา พี่น้องฟังไทยเฮาเพิ่นไถนาคาดนาเนาะบ่ได้ย่าง คือเห็นมีแบบง้อยไปเนาะ สบาย บ่บ่ได้ย่างอันนี้แม่นย่างตามหลังรถ ให้นาก็บ่ใหญ่ปานใดให้น้อย ทางนั้นก็หลีกน้ำเนาะ นั่นก็จะเป็นเฮือนเฮาเนาะเฮือนเฮาอยู่หัน ก่อนไม้กระท่อมน้อย อยู่กับเฮือนเลยนะก็อยู่ใกล้เฮือนเนาะ มีอีกบ่อนตัวที่อยู่ฟากห้วยนะว่าสิไปหยอดเอานะ มือฟังเบิ่งมือใดมันแดดๆก่อนเนาะสิไปหยอด กี้คิดว่ามื้ออื่นมื้อฮื้นแหละสิไปหยอดเพิ่นฝนทื่นลงมา ฟังเบิ่งกันเนาะไปเจาะเบิ่งคันมันบ่มีน้ำก็แม่นสิได้ไปหยอดเพิ่น หว่านก้าแล้วแล้วก็แม่นมื้ออื่นมื้อฮื้นก็ไปหยอดเพิ่น เฮ็ด ใส่เกียร์สองบาท เอาลงใส่เกียร์สอง ลุย ตัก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  คาดแล้วแล้วคาดแล้วแล้วคาดแล้วแล้วก็เอาไม้มา ผูกใส่เชือกแล้วก็แก้ให้เพิ่นเพียงอีกได้ทุกคนได้บัด คนเฮานี่ได้ดึงเชือกกับไม้นั่น ให้ขี้ดินเพิ่นเพียง แล้วก็ป้าไว้จักสองชั่วโมง คันว่าดินทรายกับคันว่าดินเหนียวก็แม่น สามสี่ชั่วโมงพอแล้วเอามือบายเบิ่ง เอามือบายเบิ่งขี้ดินกะมันสมัดเนาะ มันเป็นนานาบ่ตื้นอยู่คือ แต่ก็แม่นว่านเข้าใช้ได้อ่อนเนาะ คันเฮาว่านไว้ เฮาว่านไว้ขี้ดินมันยังบ่ทันสมัดนี่ก็มันสิลิบลงพื้น ลิบลงเลิกโพดก็มันเฮาลกมันสิขาดหัวโกน เนาะ ขาดหัวโกนแล้วงานก็หากขึ้นหลายเนาะ ก็ลำบากอีก ต้องให้ขี้ดินเพิ่นชะมัดซะก่อน ทุกคนเคยเห็นบ่หนังหมูนะ มันหนังหมูเนาะว่าอ่อนคือแข็งว่าแข็งคืออ่อนเวลาเราบายเบิ่งนะมันเป็นนิ่มๆนิ่มๆแบบนั้นแหละ เป็นนิ่มๆเคลื่อนเบิ่ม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 แบบนั้นแหละ ประมาณนั้นจังหวานกล้าได้ บัดฮะลกมันก็สิพลอยบัด เพราะว่าเม็ดเข่าอยู่ตื้น เม็ดเข่าอยู่เทิงนี่มันก็พลอย ลูกก้าก็พลอยก็ได้ไวเนาะ อืม ก็โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็เด้อทุกคนเด้อก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดเบิ่งกดชมแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินการงานราบรื่นเนาะเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน อ่าอยู่ดีมีแฮง เฮงเฮงรวยๆกันเด้อ โดยสาธุเนาะ ไว้พอกันใหม่อีกในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ขอตัวไปหาไม้มามอบตะกร้าก่อน อ่าจะได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อทุกคนเด้อ เอ็ดผมวงสู้งานจ้ะ <laughs> งานตะกร้าเนาะ ประเทศตะกลางทางกลางมันให้มันเพียงในทางกลางมันโนนโพด เนาะ บายบาย